สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการตัดข้าวนะครับนี้ข้าวมันหญ้ามันเยอะนะครับ วันนี้นะเขาก็เลยมาตัดนะครับ เพื่อให้หญ้ามันน้อยลงนะ นี่ครับตัด ลุงโน้นก็ตัดไปแล้วนะครับตรงนี้ก็เรามาไล่ตัดนะครับ ซูมไปเยอะๆนะก็จะเห็นนะครับมีแต่หญ้าเลยนะครับ หญ้าทั้งนั้นเลยครับ คลิป นี้ฝนก็ไม่ได้ตกมาค่อนข้างจะหลายวันนะครับ ตั้งแต่วันที่เราทำคลิปมาตอนนั้นฝนก็ตกนะ นี่เราก็มาดูวิธีการตัดนะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับว่าหญ้าเยอะแค่ไหนนะครับ ดูหญ้านะครับตอนนี้เราก็ดูลูกตาลนะครับหล่นเยอะมากนะครับ เราก็เก็บไปทำขนมนะครับนะ แม่จ๋าทำมาแล้วนะครับ นะครับตกมาไม่ใช่เป็นไงแต่วัวก็มากินนะครับ ดูนะครับนี่ก็เพิ่งตกใหม่ๆนะครับ ดูนะหอมกลิ่นหอมออกมาเลยนะครับ นะครับหลายลูกครับโยนไว้นี่ครับเดี๋ยววัวก็มากินนะครับ ลูกนี้เพิ่งตกนะครับเนี่ยได้ยินเสียงเพิ่งจะตกนะครับ นี่นะครับ ลูกสวยนะครับ นี่นะ ลูกนี้ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ วางไว้ครับเดี๋ยวก็มีคนมาเก็บนะไปทำขนมนะครับ เดี๋ยวนี่ครับตกจากต้นนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับนากำลังตัดมานะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าหญ้ามันเยอะแค่ไหนครับถึงตัดนะครับ ดูนะครับมีแต่หญ้านะครับนี่ตัดรอบที่สองนะครับ รอบแรกก็ตัดไปแล้วนะครับ รอบแรกตัดไปจนนี้นะครับจนเตียนเลยครับจนถึงพื้นเลยนะครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยแล้วด้วยนะครับ แต่หญ้ามันก็ยังขึ้นมาเยอะนะครับ นี่ก็กำลังไล่ตัดนะครับ ตัดเร็วนะครับแป๊บเดียวนะครับ ยังไม่ถึง10 นาทีนะได้เยอะขนาดนี้แล้วนะครับ คนทำนานนะตัดบ่อยนะครับก็ค่อนข้างจะ ตัดได้เร็วนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่ไปตัดก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ คือบ่อปลานะครับ ปลาเยอะนะบ่อนี้นะครับ ที่เขาเอาไม้ไผ่ลงนี้ไม่ใช่เพื่ออะไรนะเพื่อกันคนขโมยปลานะดูปลาขึ้นนะ ปล่อยปลาไปหลายพันตัวแล้วนะบ่อนี้นะครับ กว่าจะโตได้ครับนกก็มากินบ่อยนะครับ นะครับ นั่นก็คือต้นตาลตัวผู้นะครับ3ต้นนะก็คือตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับต้นตาลตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียก็ ต้นนี้นะครับตัวเมียนะก็จะมีลูกนะครับ ตัวผู้จะไม่มีลูกนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะไม่เย็นแล้วนะนี่ก็ประมาณจะ5 โมงแล้วนะครับ แต่ว่าแดดอยู่สูงมากๆเลยครับนะครับ นี่บรรยากาศที่บ้านนะครับ นั่นก็คือเสียงนกเอี้ยงนะครับ ร้องอยู่บนยอดตาลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นน้ำขังอยู่เลยนะครับที่บ้านนะครับ ยังไปไหนไม่ได้เลยนะน้ำยังเต็มอยู่นะ นี่กบเยอะนะครับเพราะว่าแม่กบมาวางไข่นะครับ ลูกกบก็เริ่มกระโดดออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับที่นี่นะครับ นี่นะครับ ไก่ก็หากินนะครับมันก็ได้ลูกกบไปหลายตัวแล้วนะเห็นวิ่งแย่งกันเลยนะครับ นี่ก็คือที่นอนของไก่นะครับบางตัวนอนบนยอดเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็มีที่นอนของไก่นะครับ นี่มันก็วิ่งหากินแล้วนะครับ งั้นฝากคลิปแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูน้องพลอยนิชานะครับว่าน้องพลอยนิชาทำอะไรนะแป๊บนึงนะครับ นี่ครับนี่คือไก่แม่จ๋านะครับตัวที่เลี้ยงไว้นะครับ ตัวนี้อ้วนมากนะครับ น่าจะประมาณเกือบ5 โลได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับหวงเป็นด้วยนะครับ เดี๋ยวกินข้าวทีเป็นกะละมังเลย ไก่ก็ต้องมาแย่งนะครับ นี่ก็คือขนมตาลนะครับที่ บอกต้นเมื่อกี้นะครับแม่จ๋าเอามาทำแล้วนะครับ หอมด้วยนะครับ ตอนนี้น้องพลอยนิชาไม่อยู่นะครับ ปิดฝาไปก่อนนะครับเดี๋ยวฝุ่นเข้านะครับ น้องพลอยนิชาไปเข้าห้องน้ำนะครับ นี่ก็คือไก่พันธุ์นะครับ ไข่ครับที่เราซื้อมาเลี้ยงครับ ตอนนี้เหลือแค่3ตัวนะครับ ที่เหลือตายหมดแล้วนะครับ ดูกับพี่เขานะครับ นี่นะครับ นี่ออกไข่ได้ประมาณ10กว่าไข่แล้วนะครับ นี่ครับ กินข้าวเป็นกะละมังเลยนะครับ จนเดินไม่ไหวแล้ว ทุกวันนี้เดินไม่ได้แล้วนะครับ หนักจัดนะครับ ดูขานะครับ ตัวนี้มีแต่คนอ่านกินนะครับก็จะทำข้าวมันไก่นะครับ ใส่หม้อไหนก็คงไม่รู้หน้าหม้อเบอร์ใหญ่ๆนะเบอร์40น่าจะใส่ตัวมันได้ทั้งตัวนะครับ ไก่ก็จะลอดช่องเข้ามานะครับ มาแล้วครับเสียงน้องพลอยนิชานะครับมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับน้องพลอยนิชามาแล้วนะครับ
ฝรั่ง
นี่นะความซนของนางซนจริงๆนะครับ
เธอมา ทำที่ไหนเนี่ย
นางก็จะไปช่วยแม่ทำกับข้าวแล้วนะครับ
ที่ไปทำไหน
นางก็จะไปช่วยแม่จ๋าทำกับข้าวแล้วนะครับ ดูครับนางทำอะไรนะครับ ทำอะไรครับพี่พลอย
ตำกระเทียมกับ
วันนี้แม่จ๋าจะทำอะไรครับแกงจืดแล้วครับ
ต้มจืดของโปรดพลอยนิชา
แล้วก็เห็ดแล้วก็ เห็ดด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็หมูย่าง
อ๋อ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ